ว มาแล้ว
อุ้ย special guest อีกท่านมาแล้วค่ะ
มา
โอ้ my
special guest มาอีกคนหนึ่งแล้วนะคะ เร็วน้องจะต้องลงไลฟ์แล้ว
Amazing มาก
จะลงละหิวข้าวอ่ะ
โอ้โห มาถึง โอ้โหทำไมทำอย่างนี้อ่
โอ้ ย
โอ้โอ้
ะ
โอ้มากแล้วอุ้มห้าม
โอ้
พูดดีๆ
ไอกินแทบตายอ่ะ
พูดเพราะๆพูดเพราะ
โอ้ อุรังอุตังแสนน่ารัก พี่
น้องมาเหลือถุงเดียวน้องก็ยังจะเอาของพี่ไปกินอ่ะ
เออมันเหลือถึงเดียวอ่ะงงมาก
หิวอ่ะหิว
พูด
สวัสดีค่ะ
อ่ะ
guest
หิว
อ่ะทุกคนวันนี้เรามี special guest อีกคนหนึ่งอ่ะ
special guest อีกหนึ่งท่าน
พูดเพราะๆกับน้อง
เออเออ
เอ อ
ขอผ้าหัวกดกดยัง
อืมมาหันมาดูทางนี้แล้วมันจะมีกำลังใจ
special guest อีกคนนะคะ
ขอโทษค่ะน้องชาลอตพี่ขอโทษนะคะที่พูดไม่เพราะ
เสียใจอ่ะชาลอต
ทำไมอ่ะ
นี่ห่วงมากเลยนะถุงเนี้ย
เออห้ามบุก
เออไม่เป็นไร
ห้ามไอกิน
ไม่ไม่แต่ให้ชาลอตกินก็ได้
แต่ไอห้ามกิน
ไม่
มันมันมันเหลือถุงเดียวแต่พี่ให้ชาลอตกินได้กินได้เลย
เวอร์นะเมื่อเช้าเนี่ย แต่มันอร่อยมากสามารถกดได้ที่ตะกร้าค่ะ
พอพออันเดียวพออันเดียว
แต่มันร้องไห้อยู่ในใจอะถ้ามันดู
ใช่ อืมแต่ว่าตอนเนี้ยคือมันโซเอาไปแล้ว แต่ว่าชาลอตกินได้
อ๋อก็ดีนะโซเอาก็ขายดีไง
อืม ใช่ แต่ว่ากินได้แหละ อืม
โอ้โหไม่อยู่กัน
กินได้เลย
อุ้ยแล้วชาลอตนั่งทับดีเซลอ่ะไงอ่ะ
น้ำมันเหรอ <laughs> น้ำมันดีเซล
บอมบอมบอมแรงแล้วบอมบอมอืม
เขาบอกว่ารวมตัวกันโดยนัดหมาย
ไม่ได้นัด
ไม่ได้นัด
อยู่ดีก็มา
ดำดำ
อร่อยเนาะไอ้หนังไก่อะ
เอออร่อยมากเลยอ่ะ
อร่อยมากเลยอะ
เอาอีกดิกินอีก
ที่บ้านเราไม่มีแล้วเหรอ
อะไรทำแบบอะไรทำหน้า
ไม่มีแล้ว
น้อยอะทุกคนเร็วช่วยกันกดละกดกดรักอะไรอะ
กด บัตรเร็วๆอ่ะเดี๋ยวจะไปแล้วนะคะทุกคน
กดบาร์ทุกคนจะเออใช่เดี๋ยวต้องลงไลฟ์แล้วนะคะ
หนึ่งชั่วโมงยี่สิบนาทีโอ้ไม่
เอาล่ะทุกคนเดี๋ยวลงไลฟ์แล้วนะคะ ใครที่กด กดบัตรไว้แล้วนะคะ ที่กดไว้แล้วก็อย่าลืมไปชำระตังค์ด้วย
น้องหิวอะเลมอนโซดานะคะ
อืม
เออ
น้ำเลมอนโซดา
กดชำระตังค์ด้วยนะ แล้วก็
ทำร้านเรียบร้อยแล้วนะคะสิบใบเชิญตาเชิดกับยายทุเรียนมาดูเออ
เอ อ คนเลิศ ขอบคุณนะคะทุกคน เดี๋ยวต้องลงไลฟ์แล้วต้องทายแบบมีคนเขาขอแบบเฟรมสามคนทีหนึ่งอ่ะมา
อย่าลืมชำระด้วยนะทุกคนบางคนกดไปแต่ยังไม่ชำระ
อืม ระวังนะคะ
ระวังนะคะพี่มีนา
เออระวังค่ะระวัง
ระวังนะคะพี่มีนาไม่ได้ฝืนเลยค่ะนี่คือตัวตนของน้องชาลอต
ฝืนไหม
เจอคนเวอร์ค่ะพี่นะ
พี่มีนา เจียดอ่ะ
แต่หนูต้องแป๊บ
ฝืนไหม
เออ ต้องเคลียร์ผมเคลียร์ผมเคลียร์อะไรอันนี้คือ
เออเฮียผมเออ
โหนี่
ไม่ฟุ้งเท่าไหร่
ไม่โอเคเลยอะ
นี่ขนาดไม่แต่งหน้าพี่มีนาก็ยังสวยนะคะ
ใช่พี่มี
เออ
คือมีนาสวยมาตลอดค่ะ
อย่าฝืนเลยเป็นตัวเองเถอะครับ
อ่ะ
ไม่นี่ไม่ได้ฝืนนี่กำลังเป็นตัวเองอยู่
เออ ลากันไปด้วย
พอแล้ว
พอแล้วค่ะ
ภาพนี้นะคะทุก
ค่ะ
วันนี้นะคะ
คน
ขอบคุณทุกคนมาก
ชำระด้วย
ๆ ที่มาช่วยกันเอฟนะคะ แล้วก็อย่าลืมไปชำระเงินด้วย อย่าลืมไปชำระตังค์ให้เสร็จสรรพเรียบร้อยนะ หมดแล้วหมดเลยนะจ๊ะ
สุดๆค่ะ
ไปแล้วนะคะทุกคนวันนี้ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย เราก็กด finish เนาะ
ปีนี้
เราก็ต้อง